คลองตัน
โปรดทราบที่นี่สถานีคลองตัน ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สองแปดชุมทางฉะเชิงเทรา กรุงเทพออกจากสถานีคลองตันนะครับสถานีต่อไปคือป้ายรถอโศกและสถานีมักกะสันครับ